เป็นตรงนี้ใช่ไหม
อืม อืม อ่ะ
เป็นตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เจ็บที่สุดใช่ไหม
ตอนแรกฉันก็เห็นจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน
ทุกคนดูนะกระดูกสันหลังส่วนล่างข้อต่อที่ 3 4 และ 5กำลังบีบเส้นประสาททำให้เกิดอาการปวดกระดูกสันหลังส่วนล่าง และยังทำให้ก้นปวดขาปวด อย่าเสียเงินเปล่าอีกเลย
ปัญหากระดูกสันหลังของคุณร้ายแรงมากแล้วนะ กระดูกสันหลังส่วนล่างข้อต่อที่ 3 4 และ 5 ของคุณกำลังบีบเส้นประสาทอยู่ ดูสิตอนนี้คุณปวดกระดูกสันหลัง และยังปวดก้นปวดขาจนถึงฝ่าเท้า ทำไมเพิ่งจะมา
นี่แหละกลัวใช้เงินไง เลยทนเอามาตลอด ใครจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้
มันคุ้มไหม
ฉันคิดว่าจะต้องใช้เงินเยอะมากนะ
คนที่มีกระดูกสันหลังไม่ดี ฉันจะแนะนำวิธีหนึ่งให้คุณ ถ้าคุณจะเลื่อนผ่านไป ฉันก็ไม่ห้าม เพราะว่าคนที่ปวดกระดูกสันหลังและปวดก้น คือคุณไม่ใช่ฉัน ที่นี่ ฉันอยากเตือนเพื่อนๆที่ปวดกระดูกสันหลังสองข้อ อย่างแรก อย่าละเลยและอดทน เมื่อข้อต่อกระดูกสันหลังบีบเส้นประสาท มันจะสายเกินไปที่จะเสียใจ อย่างที่สอง หมอนรองกระดูกเคลื่อนไม่สามารถหายเองได้ จริง ๆ แล้วการปรับปรุงอาการปวดกระดูกสันหลังไม่ยาก
การรักษาอาการปวดกระดูกสันหลังต้องใช้เงินหลายพันบาทไหม
แพงเกินไป
การรักษาอาการปวดกระดูกสันหลังต้องใช้300-400 บาทไหม
แพงเกินไป
ลองดูสิ ให้ตัวเองได้รับคำตอบ อาการปวดกระดูกสันหลัง แค่ติดมันไว้ คุณปวดกระดูกมาหลายปี หรือปวดก้นมาหลายปี รวมถึงปวดขาด้วย หรืองอเอวไม่ได้ เดินไม่ได้ ทำงานไม่ได้ นั่งยองไม่ได้ คุณลองดู
ไม่ต้องซื้อมากนัก ดีหรือไม่คุณลองก่อน ลองใช้ด้วยตัวเองแล้วค่อยว่ากัน แปะแล้วจะสามารถนวดลึกในกระดูกสันหลัง เพื่อปรับปรุงอาการปวดกระดูกสันหลัง ลองดูก่อนแล้วคุณจะรู้ วันนี้ฉันในฐานะแบรนด์จะแสดงความตั้งใจให้ทุกคน ถ้าคุณรู้สึกว่าแปะแล้วไม่ช่วยกระดูกสันหลังของคุณ แปะแล้วไม่ช่วยหมอนรองกระดูกเคลื่อนของคุณ ปวดเอวปวดก้น แปะแล้วไม่ช่วยให้งอเอวเดินไม่ได้ สามารถมาส่งความคิดเห็นที่คอมเมนต์ได้ตลอดเวลา แบรนด์ใหญ่มีการรับประกัน ได้รับการรับรองจากเครื่องมือทางการแพทย์ประเภทที่ 2 อย่างแท้จริง เต็มกล่อง ทุกคนในบ้านใช้ได้ ถ้าคุณมักจะปวดเอวปวดขาปวดก้น งอเอวไม่ได้เดินไม่ได้ ลองดูได้ ตอนนี้สั่งซื้อ จะส่งฟรีถึงบ้าน คลิกลิงก์ด้านล่างดูรายละเอียดเพิ่มเติม